สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ วันที่ ยี่สิบสองนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมื่อนี้เซลกามาส่งมอบรถ ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro นะครับก็เป็นตัว เจ็ดสิบ อุ้มนะครับ <laughs> นี่เขาพ่อเป็น คุณพ่อสมานนะครับ ส่งอยู่บ้านหนองบัวนะครับบ้านหนองบัวตำบลสะสมิงนะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คุณพ่อเพิ่นเป็น เอฟ ซี เซลกาตั้งแต่สมัย ขายอยู่ค่ายสีเขียวนะครับ เคยมาประเมินเนี่ยเพิ่นละรอบหนึ่งเพิ่นเทิร์นเอานะครับคุณพ่อ เพิ่นเอา ดี ซี เจ็ดสิบ ร่องกระสอบนะครับเทิร์นกับเซลกา เดี๋ยวรายละเอียดเซลกาสิเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าส่งงวดเท่าใดเทิร์นได้จักบาทนะครับมื้อนี้เฮามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดพิธีเอารถเข้าในบ้านก่อนนะเหยียบ ต้นกล้วยเขาเด้นะครับ <laughs> เรื่องกล้วยๆเห็นไหมนั่นเห็นป่ะ พอสมานเราว่าไปถามรถอยู่แถวโรงพักวารินเราว่าบ่ฮู้ใดบ่ฮู้จักพ่อใหญ่หมานขายไอติมแล้วว่า เราขายไอติมนำเด้ครับ ไอติมกะทิ เราให้ซิมเบิ่งกันหลังโอ้ยแซ่บแฮงผู้ใดอยากเหมาไอติมเราไป เลี้ยง <laughs> เลี้ยงเด็กน้อยเหมาไปเฮ็ดโรงทานนะครับ ถังละพันแปดนะครับ ติดต่อเราได้นะครับหรือโทรมาหาเซลกาก็ได้เดี๋ยวสิบอกว่า เราอยู่ซื้อใดนะครับเดี๋ยวสิเอาเบอร์เราให้ <laughs> นี่เหยียบบักนาวความบัดนี้จัง โอ้แบนแต่แต่เลย ผู้เฒ่าเพิ่นมาถ่าแต่เช้าแล้วนะครับ <laughs> มาหอดนี่ก็หาเกือบหาโมง <laughs> เดี๋ยววัน ที่สิบสี่นะครับ ส่งของอ้ายเพิ่นทั้งอำเภอสังขละสุรินทร์นะครับ อ้ายชายไปกับ เอฟ ซี เซลกาคือกันคุยกันมาเกือบปีนะครับแต่เพิ่นบ่ได้เทิร์นอันนี้คุณพ่อสมานเพิ่นเทิร์นนะครับเอาเจ็ดสิบ กระสอบเทิร์น แน่นอนเราเด้ครับเนี่ยเราซื้อเงินสดได้คันเก่า ดิบพอดีเป๊ะ เขาทาปานเรือวะเนี่ย นี่ละ มาตรฐาน เดี๋ยวเบิ่งขั้นใหม่แล้วสิพาไปเบิ่ง ขั้นที่เพิ่นเทิร์นนะครับ อืม ก่อนเรา มาทางเราแล้วขายไอติมได้มือละสามพันสี่พันเด้ครับเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ เดือนหนึ่งแล้วห่วย ทั้งผัวทั้งเมียเกือบแสนหมดเลยเนี่ย เรียบร้อยเอาให้ผู้เฒ่าประเทศพิธีทั้งนี้เดี๋ยว เซลกาสิพาไปเบิ่งขั้นที่เพิ่นตีเทิร์นนะครับเดี๋ยวสิบอกรายละเอียดสู่ฟังว่า ดาวอยู่เท่าใดพอเราได้ส่วนลดดอกเบี้ยนำโซเฟอร์เพิ่นแน่ว่าซั่น มา มาเบิ่งนำกันนะครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับคัน คันที่เราเทิร์นเป็นเจ็ดสิบกระสอบ เซลกาประเมินให้เพิ่นสองแสนห้านะครับคันนี้สองแสนห้าหมื่นบาท ครับก็มาตีว่าเป็นเงินดาวเลยนะครับคุณพ่อเพิ่นได้ส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตกดาวอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบาทที่นี่ค่างวดนะครับค่างวด เป็นมกรากุมภามีนานะครับแบ่งจ่ายเป็นสามมกรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกุมภา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีงวดย่อย มาตรฐานบ่ <laughs> อย่างวดย่อยพอได้แล้วว่ามันสิหลงมาสั่น <laughs> อยากจะนำขายไอติมได้มันสิหลงใจค้างงวด <laughs> ของแท้นะครับ มกราคมคุณพ่อเพิ่นจ่ายอยู่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก บาท เก้าหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ มีนาคมนะครับอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับนี่สภาพรถเรา ถือว่า งามนะครับ ปูเลดเบิด <laughs> เราเห็ดไหมเบิดฟ้าละไงเราก็ซื้อใส่ไหม <laughs> คือ แล้วแล้วเกี่ยวเข่าแล้วก็ เอาชะโลมน้ำมันไปนะครับถอดออกเบิดนี่ฝาซุ่มมันนี่เราหยอดน้ำมันไปนะครับ ข้อเดิมแต่ว่าเกี่ยวดันเราเห็ดไหม แต่งไหมนะครับแล้วก็ปูเลดนะครับเป็นเลดเบิดเนี่ยนั่น มาตรฐานของเราอีหลี คนขับเพิ่นเป็นสร้างน้ำเนี่ยนะครับรถพันแปดร้อยชั่วโมง <laughs> คันนี้มาตรฐานผมบอกเลยนะครับ ผู้ใดได้ไปก็ไปเกี่ยวเลยนะครับ ถ้าเซลกาครับเป็นนี่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขับบ่เป็นนะครับ <laughs> บ่มาตรฐานเลยตัวนี้ ครับนี่ละประมาณนี้ละ โกปานหันนะครับ เดือนนี้รถแท็กเตอร์บ่ทันได้ขายอยู่ <laughs> ผู้ใดสนใจก็มาซื้อน้ำเซลกาในเด้อนะครับ <laughs> โปรดีฟรีดาวครับของแถมสองรถพ่วง สามสองสี่สิบห้าสิบนะครับห้าสิบในฟรีดาวก็ได้นะครับห้าสิบในดาวอยู่ห้าพันนะครับ สี่สิบในดาวฟรีดาวนะครับสามสิบสองกับฟรีดาวแต่สามสิบสองงวดสิถึกเนี่ย ปีละแปดหมื่นกว่าบาทนะครับงวดใหญ่สองพัน งวดใหญ่ตกท่านว่านะครับปี หกแปดนะครับ <laughs> โอ้ปลาเดี๋ยวเสียวขึ้นเลยเอาเดี๋ยวฟังเสียงไปน้ำกันเลยครับว่า มันจะดังนิ่มบ่นะครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดสู่ฟังไปน้ำกันเลยนะครับ <laughs> ของเทีย เสียอุ่มรถไปแอบอยู่นะครับ โอ้ปลาเดี๋ยวจะถอยออกมาเอาในเดินเลยตัวนี้ ให้สิได้ไหมเอาสี่สิบแรงนะครับสำหรับสี่สิบแรงกับ ฟรีดาวคือกันนะครับปีละแสนเอ็ดนะครับ ห้าสิบแรงจังปีละแสน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามบาทสำหรับงวดไงนะครับ จ่ายทันว่าคือกันเมิดนะครับ <laughs> นี่โอ้จะเป็นยาวรถเพิ่นก็ได้ คุณนะใส่รถ แทรกเตอร์ได้สองคันเลยครับนี่ ของแท้เลยแต่ผู้ขับผู้น้อยๆ แต่ว่ารถคันบักไงบักเง่าหนึ่ง เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงน้ำกันนะครับเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเราเสียวขึ้น ไปเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้เราให้เราเศร้ามีแหงก่อนแล้วห้องกันมาหอด เอาเบิ่งรถถ่านะครับซ้ำเพิ่นเอาขึ้น สภาพนี้ อุมาทานแห้ง แทบจะบ่มีหม่องบุบเลยนะครับมีถ่ายบุบอยู่นิดนึงทั้งข้างนี่เนียนกิ๊บ รถปีห้าเจ็ดนะครับ สิบปีพอดี นี่มีบุ่มอยู่หน่อยหนึ่ง น่าจะถอยต่ำ เราว่ามันบ่ค่อยมีคน นิยมกระล่องกระสอบนะครับเราเลยอยากได้เป็นรถอุ้ม นะครับ ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เอานะครับถ้าเบิ้งน้ำกัน เบิ้งปลาเดียดเพิ่นสิเอาขึ้น นะนะครับปลาเดียดเราลองเบิ้ง เงียบกิ๊บ <laughs> พร้อมเกี่ยว <laughs> พร้อมเกี่ยวเลยว่าสัน อืมไม่พอเศร้าต่อเพิ่นว่าเนี่ย <laughs> ทำไมเศร้าต่อ ขั้นนี้เพิ่นตีเทิร์นเข้าไป ทำลายนะครับ ทำลายคือแยกชิ้นส่วนครับแจ้งจอด ครับ อืม
เอาไว้ว่าเศร้าต่อมาคู่กันไปนี่
<laughs> ไม่พอเศร้าตัวว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ เบิ่งติครับเราสอมเราเฮ็ดไว้เลย มาตรฐานของเราเฮียงเลย เครื่องเครื่องนี่ยังดีเบิดครับ อืมเอานะครับ สำหรับคลิปนี้กะสิเอาไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถเกี่ยว รถเกี่ยวนี้ เบิดแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่โชว์รูมสิเขาอาทิตย์หน้าอีกสามคันนะครับ พ้อกันไหมวันพฤหัส อยู่สังขะนะครับ สุรินทร์ สำหรับคลิปนี้กะสิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ แอล ห้าสิบสอง เปิดโตกลางปีหน้านะครับ เลื่อน <laughs> นะครับ <laughs> สำหรับลูกค้าที่ถานะครับ แอล ห้าสิบสอง เพิ่น เพิ่นเลื่อน ออกไปนะครับ เครื่องยนต์มันยังบ่ทันได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ